ครับตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่ง Yamaha กีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับ CPX 500 II 3i นะครับ ก็เป็นน่าจะเป็น Gen 3 นะครับ ตรงนี้ก็เป็นทรง น่าจะเป็นทรงจัมโบ้นะครับ ของทาง Yamaha นะครับ ก็ไม่ได้ full jumbo เหมือนกับพวก Epiphone Gibson นะครับ ก็ใส่เคส Dreadnought ได้นะครับ ไซส์นี้นะครับ ลองฟังเสียง ธรรมดาดูครับ ไม่ได้อันนี้ปิดแอมไปนะครับ ครับตัวเปล่าๆก็เสียงเพราะนะครับ อันนี้เปลี่ยนสายใหม่เบอร์ 11 Touching อยู่ 2.7 นะครับ Saddle ก็เหลือปรับแต่งได้อีกนะครับ Touching ต่ำเล่นง่าย ถ้าสลับขันได้ตอบสนองดีครับ ลองฟังเสียงไฟฟ้า ทดสอบกับแอม Roland Q นะครับ อันนี้ volume ปิดนะครับ volume ก็ใช้งานได้ปกติ ก็ใช้งานได้ปกติครับ อันนี้มีปรับ โทนเป็น เสียงต่ำเสียงกลางนะครับ เสียงกลางก็ใช้ได้ปกติ เสียงแหลมนะครับ แล้วก็ปรับ ความถี่ที่ย่าน mid ได้อีกนะครับ ตั้งแต่ 80 ถึง 10K นะ แล้วก็มี tuner ก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหม นะครับ tuner อยู่ตรงนี้นะ อันนี้ใส่ถ่าน 2A 1.5 โวลต์นะครับ ก็ 2 ก้อนนะครับ ที่ตรงจุดนี้ ส่วนรังถ่านก็ ตัวขั้วสปริงมันเป็น ขี้เกลือนะครับ รู้สึกก็เปลี่ยน เจ้าของเดิมน่าจะเปลี่ยนเป็นสปริงอันใหม่มาให้นะครับ ก็ใช้งานได้ปกติครับ เสียงโอเคครับ เสียงดีเลยครับ คอก็ดีครับ touching ต่ำเล่นง่าย ขอบคุณครับ